ข้างในว้าวนะครับ คือดูสปอร์ตขึ้นมาเลยนะ เจอหลุมเจอเนินลูกระนาดผมรูดหมดเลย ซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีนะฮะ การสั่นสะเทือนที่ขึ้นมายังตำแหน่งพวงมาลัยน้อยมากๆ อันนี้ยอมรับเลยว่า setup ระบบรองรับมานะครับ ได้ดีเลยทีเดียว แล้วลองมาโฟกัสในเรื่องการประกอบนะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นที่ประกอบในประเทศ การเก็บเสียงในห้องโดยสารการประกอบโอเคนะ เหลืออยู่เรื่องเดียวอ่ะ ถ้าคุณไปซีกับระบบต่างๆ ว่าที่อยู่ของมันอยู่ตรงไหนในหน้าจอ display เนี่ย จะใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้นกว่านี้เยอะเลยนะครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AutoMotorThailand ครับ กระแสรถไฟฟ้าก็ยังมาแรงต่อเนื่องนะครับ และด้านหลังที่เห็นอยู่ Ora Good Cat GT ซึ่งจะเป็นรถที่เราได้ทำการทดสอบในวันนี้ครับ ถามว่า Ora Good Cat เนี่ย เราได้สัมผัสมา เอาง่ายๆว่าครบทุกรุ่นแล้วล่ะ ตั้งแต่ตอนสมัยก่อนนะฮะ ที่เป็นรุ่น สี่ห้าศูนย์ ก่อนที่จะปรับมาเป็นรุ่น Pro รุ่น Standard แล้วก็มาสู่รุ่น อ่า จี ที จี ที ที่เห็นอยู่เป็นรุ่นท็อปของเขา รุ่นท็อปของเขาที่ว่านี้นะครับ ผมยังไม่ได้จับสักเท่าไหร่ ถ้าก่อนหน้านี้เราเคยได้ไปสัมผัสกับตัวของ รุ่น Pro นะครับ ในช่วงที่มีการทดสอบแบบ group test กัน ในครั้งนี้ครับผมได้ทำการนำตัวของ Ora Good Cat GT มาสัมผัสเอง มาทดสอบเองอีกครั้ง ซึ่งเป็นตัวที่ประกอบในประเทศนะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่หนึ่งล้าน หนึ่งแสนทอนพันหนึ่งหรือหนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ด้วยความที่มีรูปทรงนะครับ ลายเส้นโค้งมนแสดงถึงความน่ารักของตัวรถนะ ถ้าไม่ใช่รุ่น จี ที ดูน่ารักครับ แต่พอมาเป็นรุ่น จี ที ปุ๊บ ดูดุดันขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ตัวนี้จะมีการเสริมความเท่จากชุดแต่ง ชุดแต่งในเรื่องของ Aero Part ต่างๆ รอบๆคัน สีเหลืองที่เติมเต็มเข้ามานะครับ จะสังเกตเห็นชายกระจังหน้านะครับ ตัวของล้อแม็ก ตัวของคาลิปเปอร์ ตัวของกระจกมองข้าง ตัวของสปอยเลอร์หลังที่มาพร้อมกับการปั๊มรุ่น จี ที ติดตั้งเอาไว้ ด้านหลังก็จะมีสัญลักษณ์รุ่น จี ที เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมบอกว่า เขาเป็นตัวดุของเจ้าแมวเหมียว Ora Good Cat แล้วนะครับ สำหรับตัว จี ที นะ มีสมรรถนะความแรงพอสมควรนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้าที่ได้จากมอเตอร์ไฟฟ้าพร้อมกับแรงบิด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรตรงนี้นะครับ ถือว่าพอเหมาะพอควรแล้วกัน ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ทำการทดลองขับกันดูนะครับว่าสมรรถนะต่างๆจะเป็นเช่นไร มุมมองด้านหน้าน่ารักนะครับ แต่ข้างหลังดุดันเลยทีเดียว สัญลักษณ์ จี ที ที่ผมบอกนี่ครับ สีแดงตรงนี้ แล้วด้านล่างเนี่ยเป็นชาย diffuser ที่มีการแต้มสีเหลืองเข้าไป ดุดันนะฮะ สปอยเลอร์ คือตรงเนี้ยมันมันเสริมความสปอร์ตให้กับตัวรถขึ้นมากเลยทีเดียวนะครับ ตัวอุปกรณ์อำนวยความสะดวกก็มีมาให้ครบครันเลยไอ้เรื่องพวกนี้ไม่ต้องมาคุยกับรถจีนครับ รถจีนเนี่ยยัดฟีเจอร์คือล้นคันก็ว่าได้ อย่างที่ผมจะสาธิตต่อไปนี้นะครับ ก็ในเรื่องของ Kick Sensor ผมเรียกง่ายๆนะฮะ ก็เป็นระบบ Hand Free หนึ่งอย่างที่ใช้ในการเปิดฝาท้ายขึ้นมาเพียงแค่คุณมีรีโมทเตะขาเข้าไปใต้คอนโซล ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นครับ ตรงห้องโดยสารห้องจุสัมภาระด้านท้ายเนี่ยนะครับ เขาจะซ่อนพวกไอ้ชุดซ่อมต่างๆ ตัวของชุดปะยางฉุกเฉินนะครับ ก็จะมีมาให้ไม่มียางอะไหล่นะ สมัยนี้รถไม่ค่อยมียางอะไหล่ละ จะเป็นชุดปะยางฉุกเฉินแทนนะครับ ข้างในว้าวเลยแหละ เป็นดำตัดกับเหลือง เบาะนั่งเนี่ยเป็นสไตล์ bucket seat เลยฮะ แล้วก็หนังที่หุ้มเป็นกึ่ง มีการผสมของหนังแท้กับ Alcantara เข้าไว้ด้วยกันนะครับ พอเอา Alcantara ไว้อะมันจะ safe มันจะช่วยให้สรีระเนี่ย กระชับกลับไปกับเบาะนะ นั่งมันก็ ไม่ดิ้นไม่คลอนสักเท่าไหร่นะ ชุดข้างหน้าจะเจ๋งกว่ารุ่นโปรตรงที่ว่าโปรเนี่ยไอตัวของ ผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ยนะครับ ปรับเบาะยังเป็นปรับแบบ manual อยู่ แต่ของ จี ที เขาเป็นไฟฟ้าทั้งคู่แล้ว แล้วก็ทุกครั้งที่เราขึ้นมาที่รถนะครับ ก่อนที่จะออกเดินทางเบาะนั่งมันก็จะปรับเคลื่อนไปที่ตำแหน่งก่อนที่จะ ดับเครื่องครั้งสุดท้ายนะครับ ก่อนที่ออกจากรถครั้งสุดท้าย ก็เหมือนเป็น Memory Seat ไกลๆนะฮะ แล้วก็ตัวจอ คือความเรียบง่ายของการตกแต่งเขานะ ปุ่มสวิตช์ควบคุมต่างๆ ก็จะน้อย ไม่ค่อยมีอะไรมาก มีในรูปแบบของปุ่มเปียโนเนี่ยอยู่ตรงคอนโซลกลางที่ใช้ในการควบคุม ระบบแอร์นะครับ แต่นอกเหนือจากนั้น ไปอยู่ในจอนี่ สิบจุดสองห้า นิ้ว ซึ่ง ตรงเนี้ย มันแสดงหน้าจอในส่วนของ Navigator เส้นทาง ก็ชัดเจนดีนะ ตัวคันเร่งไฟฟ้าตรงนี้ก็จะมีระบบเข้ามาช่วยอย่างมัน One Pedal นะครับ ที่จะมาช่วย ชาร์จกำลังไฟจากแรงเฉื่อยของล้อ มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวช่วยรถออกนอกเลนเตือนต่างๆ มีมาให้เสร็จสรรพ มุมมองของภาพจากกล้องแสดงภาพรอบๆคันก็ มีมาให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เรามาเลือก ปรับตั้งค่าต่างๆจาก ตัวหน้าจอ สิบจุดสองห้า ตรงนี้ และเน้นย้ำอีกครั้งว่าควรจะปรับให้เรียบร้อยก่อนเดินทาง เพราะว่า ระหว่างการขับขี่ ค่อนข้างจะปรับยากนิดนึงนะครับ มันไม่มีเมนูลัดมาให้อะนะ ก็แต่งตัวให้เรียบร้อย อาบน้ำทาแป้งทาปากอะไรให้เรียบร้อยก่อนที่จะขับขี่แล้วกันนะครับ นี่ครับ สัญลักษณ์ต่างๆที่อยู่ในหน้าจอ เจ็ด นิ้วตรงนี้นะ ก็จะมี เขาเรียกว่าเป็นการแสดงผลของหลายๆฟีเจอร์ แล้วก็ปรับได้หลายๆรูปแบบการแสดงผลนะครับ นี่เป็นตัวของ หนึ่งการแสดง เราก็จะมี เวลาใช้งานครับ การขับเคลื่อนต่างๆจะเกิดขึ้นใช่ไหมฮะ เขาก็จะจำลองภาพการใช้พลังงานแบตเตอรี่อยู่ที่นี่ นอกจากนั้นก็จะเป็นพวก Tire Pressure วัดระนาดลมยางนะครับ มีส่วนของการใช้กำลังไฟ มีส่วนของระยะทางในการวิ่งสำหรับพลังงานที่เหลือนะครับ มี ตัว average ของการกินกำลังไฟต่างๆ มากมายเลยฮะ คือพวกนี้เนี่ยในรุ่นโปรก็มีเหมือนกันนะ สรุปรวมๆเนี่ยหน้าตามันแตกต่าง หน้าตามันแตกต่าง แล้วก็ความแตกต่างอีกหนึ่งอีกหนึ่งรูปแบบนั่นก็คือในเรื่องของ feeling การขับขี่ แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีตัวระบบที่เพิ่มเข้ามาอย่างนี่ วี ทู แอล ผมเรียกง่ายๆว่า วี ทู แอล มันจะเป็นเหมือน เหมือนแบตเตอรี่ สำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่คุณจะมาต่อพ่วงกับรถคันนี้ได้ หรืออาจจะเป็นเหมือน power bank เคลื่อนที่นะครับ คุณไปต่อเชื่อมกับในส่วนของพัดลม ในส่วนของแอร์เคลื่อนที่ก็ยังไหว ไมโครเวฟต่างๆนานาเนี่ย ได้เยอะแยะมากมาย คุณจะไป แคมปิ้งกับครอบครัวกับเพื่อนๆนะครับ ก็ใช้รถคันนี้แหละเป็นต้นกำเนิดของกำลังไฟในกรณีที่อยู่ในป่าอยู่ใน พื้นที่แคมปิ้งนะฮะ สบายๆเลยตัวเตาไฟฟ้าพวกอะไรต่างๆพวกเนี้ย เอารถคันนี้เป็นแหล่งกำเนิดไฟฟ้าได้นะครับ ไม่ได้เห็นเบาะหลังที่มีที่พักแขนมาหลายๆรุ่นแล้วนะครับสำหรับตัว Good Cat GT มีที่พักแขนมาให้ แล้วก็มีตัวของแก้วน้ำใส่แก้วน้ำได้ นั่งสบายนะ เบาะเป็นหลุมกระชับกับตัวสรีระเลย แล้วก็นี่มีพวกตัวชาร์จนะครับ แต่เป็น ยู เอส บี ธรรมดานะครับ ไม่ได้เป็น Type C สวัสดีออร่า
ค่ะ ฉันฟังอยู่
เปิด Sunroof
รับทราบค่ะ กำลังเปิด
คือในตอนเย็นๆนะครับ หรือช่วงพระอาทิตย์ใกล้ตกดินเนี่ย เปิดในส่วนของกระจกได้นะครับ เป็นรูปแบบซันรูฟเต็มระบบแบบนี้เลยก็ได้ หรือจะปิดกระจกนะ ให้รับแสงจากข้างนอก ปิดกระจกซันรูฟ สวัสดีออร่า
สวัสดีค่ะ
ปิดกระจกซันรูฟ
กำลังเปิดหลังคาขึ้นเล็กน้อย
ก็ประมาณนี้นะครับ รวมถึงการสั่งงานในเรื่องของระบบปรับอากาศ ในเรื่องของตัวของวิทยุนะครับ ระบบความบันเทิงต่างๆ ก็สั่งงานด้วยเสียงได้เช่นเดียวกัน แล้วก็คุณโหลดแอปพลิเคชันใส่โทรศัพท์เอาไว้นะครับ คุณจะเชื่อมต่อรถคันนี้กับสมาร์ทโฟนของคุณได้ทันที ตรวจเช็คสภาพของรถนะครับ ตรวจเช็คพิกัดของรถ สั่งสตาร์ทเครื่องยนต์ สั่งเปิดระบบปรับอากาศ ทุกสิ่งทุกอย่างควบคุมได้ผ่านสมาร์ทโฟนทั้งหมด ก็ก่อนที่จะออกเดินทางนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตปรับเซตค่าต่างๆไว้ให้เรียบร้อยก่อน เพราะว่ามันค่อนข้างจะต้องเข้าไปคุยหาหน่อยนะ อันดับแรกผมมาเริ่มจากนี่เลยครับ เปิดเบาะนวดไว้หน่อย เขามีฟีเจอร์นี้มาให้ด้วยนะมีสองระดับครับ เบากับแรง แล้วก็นอกจากตัวของคนขับนะ ด้านข้างก็มีมาให้อีกต่างหากนะฮะ แล้วก็ทุกครั้งก่อนจะปรับอะไรนะ นอกจากการ set up พวกเบาะนวดพวกวิทยุ ถ้าคุณจะเดินทาง เข็มขัดนิรภัยสำคัญครับ ถ้าคุณไม่เสียบ ถ้าคุณไม่คาด คุณไม่สามารถไปปรับค่าต่างๆเท่าที่สัมผัสมานะฮะ ช่วงล่างข้างหน้าเป็นแม็กเฟอร์สัน มีเหล็กกันโคลงมาให้ ข้างหลังเป็น torsion beam นะครับ พร้อมกับเหล็กกันโคลงเช่นเดียวกันนะครับ ผมพยายามครั้งนี้เป็นการทด test ที่ผมโหดนิดนึง เจอหลุมเจอเนินลูกระนาดผมลูดหมดเลย ซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีนะฮะ ขึ้นมาพวงมาลัยเนี่ย การสั่นสะเทือนที่ขึ้นมายังตำแหน่งพวงมาลัยน้อยมากๆ อันนี้ยอมรับเลยว่า set up ระบบรองรับมานะครับ ได้ดีเลยทีเดียว คือ launch control เนี่ยนะ มันต้องจอดหยุดนิ่ง แต่ถ้าคุณไม่จอดหยุดนิ่ง และเดี๋ยวลองใช้คำว่ากระแทกคันเร่งนะครับ เดี๋ยวดูกำลังมันนะ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรจะถูกส่งออกมา เดี๋ยวรอช่วงรถว่างๆนิดนึง ผมจะลองกระแทกคันเร่งดูนะดูนะครับ นี่นะ รถเคลื่อนตัวนะครับ ไป ล้อมีเอียดอ่ะ แล้วเนี่ยพอมานะพวงมาลัยมันตึงใช่ไหมฮะ ช่วงล่างมันเหมือนมันดีไซน์ออกมาได้แบบ คือคมขึ้นนะครับ แล้วก็แรงสั่นสะเทือนเนี่ยน้อย มีตัวช่วยในเรื่องของควบคุมเสถียรภาพในโค้งด้วยนะ ระบบฟีเจอร์ต่างๆในการช่วยเหลือพวกนี้เยอะมากๆสำหรับรถจีนในปัจจุบันนี้นะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ตรงนี้เกือบลืมที่จะเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง ห้าสิบแปด กิโลวัตต์อาวนะ ตัวของแบตเตอรี่เนี่ย ถ้าคุณไปชาร์จไฟบ้าน เจ็ด ชั่วโมงนะครับ ในส่วนของสถานี บริการนะครับ ที่เติมประจุไฟทั่วๆไปนะครับ จะเป็นในรูปแบบ Quick Charge อะเนาะ แต่ว่าคันนี้จะใช้บริการนิดนึงอยู่ประมาณ ห้าสิบ นาทีโดยประมาณนะครับ ก็จะเรียกกำลังคืนได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ในขณะที่ คู่แข่งเนี่ย ณ วันนี้ ครึ่งชั่วโมงหรือ สามสิบ นาทีก็ได้แล้วนะครับ ในครั้งนี้ไม่ได้เปิดวิทยุนะ ก็ลองมาโฟกัสในเรื่องการประกอบนะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นที่ประกอบในประเทศนะครับสำหรับเจ้าแมวเหมียว Good Cat GT เนี่ย การเก็บเสียงในห้องโดยสารการประกอบโอเคนะ เพราะว่าเสียงที่เล็ดลอดเข้ามาเนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะครับผม เอ่อมีมาบ้างเล็กน้อยไม่มากนักนะฮะ ถือว่ารับได้ครับตรงนี้ เดิมทีที่เคยสัมผัสเนี่ยนะครับ ก่อนหน้านี้มอเตอร์ไฟฟ้าจะมีพละกำลังด้อยกว่าประมาณ ยี่สิบแปด แรงม้า ตอนนี้พัฒนาขึ้นมาใหม่เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้านะครับ ก็ ปูดปาดมากขึ้น กำลังแรงบิดเนี่ย สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะฮะ ก็ อย่างที่เมื่อกี้ลองก็มี Launch Control มาให้ด้วย ไม่ได้แรงแบบ แรงจี๊ดจ๊าด แต่ เหลือๆในการขับขี่ ศูนย์ถึงร้อย อยู่ประมาณ แปด วิเศษ แปดจุดห้า วิโดยประมาณนะครับ แล้วก็ ตัวความเร็วที่ทาง Great Wall Motor เขาล็อกไว้นะ อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยประมาณ ทั้งนี้ทั้งนั้น ตัวของเจ้า เอ่อ Ora Good Cat GT เนี่ยนะครับ เขาก็จะมีพละกำลังมี เรียกอะไรอัตราสิ้นเปลืองที่มันมากกว่าในรุ่น ปกติ นะฮะ เพราะว่ามีพละกำลังเนี่ยนะ มอเตอร์ไฟฟ้าที่ที่แรงขึ้น ระยะทางที่เคลมไว้นะครับ สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งในเรื่องการชาร์จ ผมก็อธิบายไปแล้วเมื่อกี้นะครับ ไฟบ้านนะครับ เป็น เวลา เจ็ด ชั่วโมงนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าไป Quick Charge นะครับ หรือสถานีบริการชาร์จประจุไฟต่างๆเนี่ย ใช้เวลาโดยประมาณ ห้าสิบ กว่านาทีโดยประมาณกว่าจะได้แบตเตอรี่กลับมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่ให้ไป ระบบเตือนต่างๆของ เอ ดี เอ เอส มีให้มาครบ เตือนออกนอกเลนดึงกลับนะฮะ มีตัวของล็อกความเร็วอัตโนมัติตามรถคันหน้า ล็อกความเร็วอัตโนมัติในย่านความเร็วต่ำนะครับ เบรกฉุกเฉินทั้งทางตรงและทางแยกมีมาให้ครบเลยนะครับ ตรงนี้ ในเรื่องของการขับขี่นะพอปรับโหมดเนี่ยนะครับพวงมาลัยมันมีความตึงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้หญิงเนี่ยน่าจะชอบในส่วนของโหมดสบายๆพวงมาลัยจะค่อนข้างจะนุ่มนวลนะครับเบาๆไม่ค่อยตึงมือมากเท่ากับสปอร์ต แต่ก็อย่างที่ว่าแหละถ้าคุณจะไปปรับ ต้องซี้กับมันหน่อยเพราะว่ามันถูกซ่อนไว้นะครับในหน้าต่างต่างๆนะที่ผมผมเรียกภาษาชาวบ้านง่ายๆแล้วกันเป็นหน้าต่างที่มันอยู่ใน จอ display ตรงเนี้ย สิบจุดสองห้า นิ้ว ถ้าคุณซี้กับมันถ้าคุณสนิทกับมันนะคุณก็จะรู้ตำแหน่งต่างๆของ ฟีเจอร์เหล่านั้นนะครับว่าอยู่ประมาณไหนก็จะไปเลือกปรับได้สบายๆหน่อยนะฮะแต่ต้องซี้กันก่อนนะครับ ก็ถือว่าเข้าท่าอยู่นะครับชอบอะไรไหม ในส่วนของช่วงล่าง ช่วงล่างชอบครับสมรรถนะไม่ได้แรงมากเกินไปนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแรงม้ากับตัวแรงบิดสองร้อยห้าสิบนิวตันเมตรแล้วก็แบตเตอรี่ คือตัวของโปรเนี่ย จะ ได้ ระยะทางมากกว่า จี ที เล็กน้อยครับ เขาเคลมมาอยู่ประมาณสี่ร้อยแปดสิบกิโลเมตรโดยประมาณนะครับแล้วก็ ในเรื่องของอัตราเร่งจี๊ดจ๊าด launch control ก็มีมาให้ด้วยแต่อย่างนี้ครับ การที่จะใช้รถคันนี้ได้คุณต้องทำความรู้จักกับระบบต่างๆพอสมควรนะไอ้ทำความรู้จักตรงนี้หมายถึงว่าระบบที่คุณจะสั่งการเหล่านั้น อยู่ตรงไหนของในส่วนของหน้าจอ display เพราะทั้งหมดครับเขาเอาไปรวบรวมไว้ในจอ display ทั้งหมดไม่มีปุ่มทางลัดไว้แยกนะนอกจากตัวของแอร์นอกจากโหมดคำสั่งเสียงนะครับที่มีมาให้แต่การใช้งานอื่นๆนะก็ไปรวมไว้อยู่ตรงนี้ ในจอ display ทั้งหมดเลยพวงมาลัย multifunction จะมีปุ่มควบคุมมาให้ แยกการใช้งานของบางระบบเอาไว้เท่านั้นไม่ได้ควบคุมทั้งหมดนะครับ วี ทู แอล เป็นตัวอย่างที่ผมบอกเป็น power bank เคลื่อนที่ก็ได้นะครับหาต้องมีอุปกรณ์มาเสียบนะครับซึ่งอุปกรณ์ตรงนี้จะเป็นตัว ทางเดินไฟต่อไปยัง เครื่องใช้ไฟฟ้าที่คุณจะเอามาเสียบพ่วงนะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนทอนพันบาทหรือหนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพันเนี่ยราคาของเจ้า Ora Good Cat GT ตอนนี้นะครับถ้าไปเทียบในกลุ่มของไฟฟ้าด้วยกัน จะมีอีกหนึ่งตัวที่ผมเคยเอามาสัมผัสก่อนหน้านี้ก็คือตัวของ เอ็ม จี สี่ ตัวนั้นสมรรถนะความแรงแรงเลยครับแต่ character ของตัวรถนะครับก็ต้องดูว่าถ้าชอบความน่ารัก มีสไตล์เสริมด้วยความดุดันของ สีสันต่างๆที่ถูกแต่งเติมเข้าไปก็เนี่ยฮะเหลืออยู่เรื่องเดียวอ่ะถ้าคุณไปซี้กับระบบต่างๆว่าที่อยู่ของมันอยู่ตรงไหนในหน้าจอ display เนี่ย จะใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้นกว่านี้เยอะเลยนะครับเพียงแค่ต้องไปสนิทกันหน่อย
<laughs>